สวัสดีครับ พบกับ SuriSofiaStory ในช่วง แกะของเล่น ซึ่งเป็นช่วงที่เราจะนำเอาของเล่นของสะสม ทั้งใหม่และเก่า มารีวิวให้ชมกัน
Come quietly or there will be trouble.
สำหรับของเล่นที่เราจะนำมาแกะกันในวันนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ Hot Toys เพิ่งจะเปิดให้ pre-order กันไป
Your move, creep.
ซึ่งก็เป็นโมเดลฟิกเกอร์จากภาพยนตร์ที่เก่ามากๆ นั่นก็คือ RoboCop จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลย RoboCop Diecast หรือ MMS 202 D04 งานจากค่าย Hot Toys ผลิตและออกจำหน่ายเมื่อปี 2014 ในเวอร์ชันนี้นอกจากจะเป็น Diecast แล้ว ยังมีฟังก์ชัน Sound Effect ให้เราเล่นอีกด้วย โดยล่าสุดทาง Hot Toys เพิ่งประกาศให้ Pre-order RoboCop ในเวอร์ชันใหม่ ซึ่งตัวใหม่ที่เปิดให้ Pre-order นี้จะมี Jetpack เอาไว้สวมด้านหลังของตัว RoboCop ได้ รวมทั้งมีอาวุธเอาไปติดที่มือได้อีกด้วย หากใครที่สนใจก็สามารถไป Pre-order กับตัวแทนที่ขายในประเทศไทยได้เลย แต่ก่อนอื่นเราขอไปรีวิว RoboCop ในเวอร์ชั่นเก่ากันก่อน เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันเลย สำหรับโมเดลฟิกเกอร์ที่เป็น die-cast ก็จะบรรจุอยู่ในหีบห่อที่เป็นกล่องโฟมแบบนี้ เมื่อเปิดออกมาก็จะพบกับโมเดลฟิกเกอร์และอุปกรณ์จาก RoboCop อย่างที่บอกไปคือ RoboCop ในเวอร์ชันนี้จะเป็น die-cast ซึ่งจะค่อนข้างมีน้ำหนักทีเดียว ก็คือวัสดุที่ใช้ทำจะเป็นโลหะแทบจะทั้งหมดเลย โดยทำออกมาได้เหมือนกับในเวอร์ชั่นของภาพยนตร์ โดยในส่วนหัวของ RoboCop จะมีปากมาให้เปลี่ยนอีกด้วย ซึ่งก็เป็นปากในลักษณะต่างๆ รวมแล้วมีถึง 4 ชิ้นให้เราเปลี่ยนเล่นกันเลยทีเดียว นอกจากนี้ก็จะมี part damage ให้เราเปลี่ยนเล่นอีกด้วย เริ่มจากที่ส่วนของหมวก ก็จะเป็นหมวกที่มีร่องรอยการต่อสู้แบบนี้ รวมทั้ง part ตรงเกาะอก ก็เป็น damage ให้เปลี่ยนอีกด้วยเช่นกัน ซึ่งตัวเกาะอกนี้เราสามารถยึดติดกันด้วยแม่เหล็กเลย จากนั้นก็จะมีอาวุธปืนมาให้อีก 2 กระบอก โดยปืนทั้ง 2 กระบอกนี้วัสดุที่ใช้ทำจะต่างกัน คืออันนึงจะเป็น die-cast อีกอันนึงจะเป็นพลาสติก แต่ลักษณะของปืนก็จะเหมือนกันเลย จากนั้นก็จะมีชุดมือให้เปลี่ยน โดยมือลักษณะนี้จะเป็นมือที่สามารถดัดได้ และอีกอันนึงก็จะเป็นมือที่เป็นเหล็กแหลมแบบนี้ ซึ่งก็ต้องระมัดระวังในการเล่น เนื่องจากเหล็กแหลมนี่ค่อนข้างคมเลยทีเดียว จากนั้นเมื่อเราเปิดถาดหลังของกล่องโฟม ก็จะพบกับอุปกรณ์อื่นๆอีก ชิ้นแรกก็จะเป็นสวิตช์รีโมทที่เขียนว่า RoboCop ก็จะเป็นสวิตช์รีโมทสำหรับเล่น Sound Effect นั่นเอง โดยเราจะต้องทำการใส่ถ่านเข้าไปก่อน จากนั้นก็จะมีชุดฐานที่ชื่อว่า RoboCop รวมทั้งเสาค้ำ สำหรับอุปกรณ์ชิ้นนี้จะเป็นแม่เหล็กสำหรับเอาไว้ใช้เปิดเกาะด้านหลังของตัว RoboCop ส่วนถ่าน 2 ก้อนนี้จะเป็นถ่านที่เอาไว้เล่นสำหรับ Sound Effect ซึ่งตัวถ่านเนี่ยเราต้องทำการซื้อมาเอง ส่วนเม็ดเล็กๆนี้ก็จะเป็นถ่านสำหรับรีโมท โอเค เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยน part เล่นกันดู เริ่มกันที่ส่วนหัว โดยเราจะทำการเปลี่ยนปากกันดู โดยผมจะลองเอาปากจูแบบนี้ใส่แทนเข้าไป จากนั้นก็มาลองเปลี่ยนหมวกในเวอร์ชัน Damage กันบ้าง โอเค เดี๋ยวมาลองเปลี่ยนเกาะอกแบบ Damage กัน โดยที่ตัวเกาะอกเนี่ยจะมีแม่เหล็กยึดติดกันอยู่ 2 จุดตรงนี้ โอเคก็เรียบร้อยสำหรับการเปลี่ยนเป็น part Damage ก็จะเหมือนกับการได้โมเดลมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวเลย สำหรับเรื่องจุดต่อจุดขยับของตัว RoboCop ก็ทำออกมาได้อย่างแข็งแรง สามารถจัดท่าเล่นท่าได้ตามใจชอบเลย พิเศษกว่านั้นคือตรงต้นขาด้านขวาจะสามารถเปิดออกมาเพื่อใส่ปืนได้ เหมือนกับในเวอร์ชั่นของภาพยนตร์เลย โดยเราจะต้องทำการงัดออกมาแบบนี้ ก็จะมีช่องสำหรับไว้ใส่ปืน โดยสามารถใส่ได้ทั้งปืนพลาสติกกับปืนที่เป็น die-cast เลย สำหรับอุปกรณ์ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้สำหรับเปิดเกาะด้านหลังของตัว RoboCop ก็แค่เอาไปแตะเบาๆมันก็จะดูดด้วยแม่เหล็กแบบนี้ จากนั้นก็จะเจอจุดที่สำหรับเอาไว้ใส่ถ่าน โดยเราจะต้องขันเพื่อเปิดออกมาก่อน จากนั้นก็ทำการใส่ถ่านลงไป แล้วก็จะมีสวิตช์เปิดปิดเล็กๆอยู่ข้างๆแบบนี้เลย จากนั้นก็ทำการปิดฝาและประกอบให้เหมือนเดิม ส่วนตัวรีโมทเราก็ต้องเอาไปใส่ถ่านก่อน โอเค เดี๋ยวเรามาลองทดสอบตัว Sound Effect กันดู
Serve the public trust. Protect the innocent. Uphold the law. Stay out of trouble. Drop the gun. You are under arrest. Dead or alive, you're coming with me. Come quietly or there will be trouble. Thank you for your cooperation. Good night. Serve the public trust. Protect the innocent. Uphold the law.
โอเคก็เรียบร้อยสำหรับการรีวิว RoboCop Diecast ซึ่งก็มี part เปลี่ยนให้เราเล่นมากมาย รวมทั้งมีฟังก์ชัน Sound Effect ให้เราเล่นอีกด้วย
Thank you for your cooperation. Good night.
หากใครที่ต้องการ pre-order RoboCop แต่รอไม่ไหว ก็สามารถไปเล่นในเวอร์ชั่นเก่าแบบนี้ก่อนได้เลย